คุณเคยคิดไหมว่า เก้าอี้ที่คุณนั่งสบายๆตอนนี้ เมื่อก่อนไม่มีนะ ใช่แล้ว มนุษย์ยุคแรกนั่งยังไงนะหรอ ก็พื้นใน หรือไม่ก็ก้อนหินแข็งๆ กว่าจะกำเนิดเก้าอี้แท้ๆ มันคือบัลลังก์สัญลักษณ์แห่งอำนาจของฟาโรห์อียิปต์โบราณ ยุคกรีก โรมัน เก้าอี้เริ่มหลากหลายขึ้น แต่ก็ยังเป็นของคนมีฐานะ แค่ไม่เวอร์วังเท่าเดิม พอเข้าสู่ยุคกลาง ลืมความหรูไปได้เลย ส่วนใหญ่เป็นม้านั่งไม้แข็งๆ ง่ายๆ เน้นใช้งาน แต่แล้วยุคเรอเนซองส์ก็มา เก้าอี้เริ่มกลับมาสวยงาม มีศิลปะมากขึ้น พร้อมความสบายที่เริ่มปรากฏ การปฏิวัติอุตสาหกรรม เปลี่ยนทุกอย่าง เก้าอี้ถูกผลิตจำนวนมากในโรงงาน ใครๆ ก็มีได้แล้ว จากนั้นนักออกแบบก็ระเบิดไอเดีย เก้าอี้ไม่แค่ใช้นั่ง แต่คืองานศิลปะ วิทยาศาสตร์ และเน้นสุขภาพ จากแค่พื้นดิน สู่บัลลังก์ทองคำ สู่เฟอร์นิเจอร์คู่บ้าน เก้าอี้คือเพื่อนร่วมทางวิวัฒนาการของมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ ครั้งหน้าลองมองเก้าอี้ตัวที่คุณนั่งอยู่ใหม่สิ มันมีเรื่องราวที่น่าทึ่งกว่าที่คุณคิด อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามถ้าคุณชอบคอนเทนต์เหล่านี้